สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน พบกับครูกุ้งอีกเช่นเคยนะคะ ในวิชาภาษาไทยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับการผันเสียงวรรณยุกต์ หลายคนนะคะ ผันเสียงได้อย่างคล่องแคล่ว เขียนลายมือก็ดีขึ้นค่ะ ขอให้เป็นแบบนี้ตลอดไปนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะครูกุ้งก็จะพาเด็กๆมาฝึกผันเสียงวรรณยุกต์กันอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มอ่านคำนะคะ ให้เด็กๆไปหยิบเอกสารการเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทย แล้วเปิดไปที่หน้า ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ นะคะ เมื่อพร้อมแล้ว เรามาเริ่มฝึกการผันเสียงวรรณยุกต์กันเลยค่ะเด็กๆ ขออาขา ขาเอกขา ขาโทค่า ขาขาค่า ขออาขา ขาเอกขา ขาโทค่า ขาขาค่า ผออาผา ผาเอกผา ผาโทผ้า ผาผ่าผ้า ผออาผา ผาเอกผา ผาโทผ้า ผาผ่าผ้า หออาหา หาเอกหา หาโทห้า หาหาห้า หออาหา หาเอกหา หาโทห้า หาหาห้า ขออีขี ขีเอกขี ขีโทขี้ ขีขี่ขี้ ขออีขี ขีเอกขี ขีโทขี้ ขีขี่ขี้ ชออีฉี ฉีเอกฉี ฉีโทชี่ ฉีฉี่ชี่ ชออีฉี ฉีเอกฉี ฉีโทชี่ ฉีฉี่ชี่ สออีสี สีเอกสี สีโทซี่ สีสี่ซี่ สออีสี สีเอกสี สีโทซี่ สีสี่ซี่ ผออูผู ผูเอกผู ผูโทผู้ ผูผู่ผู้ ผออูผู ผูเอกผู ผูโทผู้ ผู ผู ผู้ หออูหู หูเอกหู หูโทฮู้ หู หู ฮู้ หออูหู หูเอกหู หูโทฮู้ หู หู ฮู้ สออูสู สูเอกสู่ สูโทสู้ สู สู่ สู้ สออูสู สูเอกสู่ สูโทสู้ สู สู่ สู้ สออูสู สูเอกสู่ สูโทสู้ สู สู่ สู้ ฉออำฉำ ฉำเอกฉ่ำ ฉำโทช่ำ ฉำ ฉ่ำ ช่ำ ฉออำฉำ ฉำเอกฉ่ำ ฉำโทช่ำ ฉำ ฉ่ำ ช่ำ ฉออำฉำ ฉำเอกฉ่ำ ฉำโทช่ำ ฉำ ฉ่ำ ช่ำ ถออำถำ ถำเอกทำ ถำโทถ้ำ ถำ ถำ ถ้ำ ถออำถำ ถำเอกถำ ถำโทถ้ำ ถำ ถำ ถ้ำ สออำสำ สำเอกสำ สำโทซ้ำ สำ สำ ซ้ำ สออำสำ สำเอกสำ สำโทซ้ำ สำ สำ ซ้ำ สอไอใส ใสเอกใส ใสโทไส้ ใส ใส่ไส้ สอไอใส ใสเอกใส ใสโทไส้ ใส ใส่ไส้ หอไอไห ไหเอกไห ไหโทให้ ไห ไห ให้ หอไอไห ไหเอกไห ไหโทให้ ไห ไห ให้ ฝอไอไฝ ไฝเอกไฟ ไฝโทไฟ ไฝ ไฟ ไฟ ฝอไอไฝ ไฝเอกไฟ ไฝโทไฟ ไฝ ไฟ ไฟ ฝอไอไฝ ไฝเอกไฟ ไฟโทไฟ ไฝไฟไฟ ไฝไฟไฟ ขอไอไข ไขเอกไข่ ไขโทไข่ ไขไข่ไข่ ขอไอไข ไขเอกไข่ ไขโทไข่ ไขไข่ไข่ ถอไอไถ ไถเอกไถ ไถโทไท ไถไถไท ถอไอไถ ไถเอกไถ ไถโทไท ไถไถไท ผอไอไผ ไผเอกไผ่ ไผโทไพ่ ไผไผ่ไพ่ ผอไอไผ ไผเอกไผ่ ไผโทไพ่ ไผไผ่ไพ่ ขอเอาเขา เขาเอกเข่า เขาโทเข้า เขาเข่าเข้า ขอเอาเขา เขาเอกเข่า เขาโทเข้า เขาเข่าเข้า ฝอเอาเฝา เฝาเอกเฝ่า เฝาโทเฝ้า เฝาเฝ่าเฝ้า ฝอเอาเฝา เฝาเอกเฝ่า เฝาโทเฝ้า เฝาเฝ่าเฝ้า หอเอาเหา เหาเอกเห่า เหาโทเห่า เหาเห่าเห่า หอเอาเหา เหาเอกเห่า เหาโทเห่า เหาเห่าเห่า ขออขอ ขอเอกขอ ขอโทข้อ ขอ ขอข้อ ขออขอ ขอเอกขอ ขอโทข้อ ขอ ขอข้อ ถออถอ ถอเอกถอ ถอโทท่อ ถอ ถอ ท่อ ถออถอ ถอเอกทอ ถอโทท่อ ถอ ทอ ท่อ หออหอ หอเอกหอ หอโทห่อ หอ หอ ห่อ หออหอ หอเอกหอ หอโทห่อ หอ หอ ห่อ ไข่เหา ขอไอไข่ ไข่เอกไข่ หอเอาเหา ไข่เหา ไข่เหา ขอไอไข่ ไข่เอกไข่ หอเอาเหา ไข่เหา เฝ้าใฝ่หา ฝอเอาเฝา ฝอโทเฝ้า ฟอไอไฝ ไฝเอกไฝ หออาหา เฝ้าใฝ่หา เฝ้าใฝ่หา ฝอเอาเฝา ฝอโทเฝ้า ฟอไอไฝ ไฝเอกไฝ หออาหา เฝ้าใฝ่หา เข้าถ้ำผา ขอเอาเขา เขาโทเข้า ถออำถำ ถำโทถ้ำ ผออาผา เข้าถ้ำผา เข้าถ้ำผา ขอเอาเขา เขาโทเข้า ถออำถำ ถำโทถ้ำ ผออาผา เข้าถ้ำผา เข้าถ้ำผา ขอเอาเขา เขาโทเข้า ถออำถำ ถำโทถ้ำ ผออาผา เข้าถ้ำผา ใส่ผ้าสี สอไอใส ใสเอกใส่ ผออาผา ผาโทผ้า สออีสี ใส่ผ้าสี ใส่ผ้าสี สอไอใส ใสเอกใส่ ผออาผา ผาโทผ้า สออีสี ใส่ผ้าสี เฉไฉ ชอเอเฉ ชอไอไฉ เฉไฉ เฉไฉ ชอเอเฉ ชอไอไฉ เฉไฉ ฉ่ำใสฉี ชออำฉำ ฉำเอกฉ่ำ สอไอใส ชออีฉี ฉีเอกฉี ฉ่ำใสฉี่ ฉ่ำใสฉี่ ชออำฉำ ฉำเอกฉ่ำ สอไอใส ชออีฉี ฉีเอกฉี่ ฉ่ำใสฉี่ สี่ขาเขา สออีสี สีเอกสี่ ขออาขา ขอเอาเขา สี่ขาเขา สี่ขาเขา สออีสี สีเอกสี่ ขออาขา ขอเอาเขา สี่ขาเขา เห่าห้าหู หอเอาเหา เหาเอกเห่า หออาหา หาโทห้า หออูหู เห่าห้าหู เห่าห้าหู หอเอาเหา เหาเอกเห่า หออาหา หาโทห้า หออูหู เห่าห้าหู เป็นไงบ้างคะ กับการผันเสียงไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับขั้นตอนที่สองนะคะ เมื่อเด็กๆฝึกอ่านจนคล่องแล้ว ก็อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอส่งกลับมาให้ครูกุ้งได้ดูด้วยนะคะ สำหรับขั้นตอนที่สาม คัดคำลงในสมุด ในขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆสามารถดูคำได้จากเอกสารการเรียนออนไลน์ คัดตรงตัวหนังสือสีดำๆตัวหนาๆเหมือนเดิมเลยนะคะเด็กๆ และขั้นตอนที่สี่คือขั้นตอนของการเขียนตามคำบอก ในขั้นตอนนี้เราจะทำกิจกรรมในชั่วโมงซูมค่ะ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านบ่อยๆ อ่านซ้ำๆ อ่านย้ำๆนะคะ เพื่อที่เด็กๆจะได้เขียนตามคำบอกได้ สิบ คะแนนเต็มค่ะ อย่าลืมนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ